ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเม้าส์โฟน สามสิบเก้า นะครับ วันนี้ วันนี้เราจะมาแปลงแบตนะครับแท็บเล็ตนะแท็บเล็ตจีนนะครับ หาแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ วันนี้เราจะ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ เปลี่ยนแบตนะครับ ในเมื่อแบตไม่มีขายนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ แบตก็เซลล์ เสียหายนะครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ได้ทำการ ไปหาซื้อแบตเตอรี่นะครับ ที่มีขนาด ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ มีมอกด้วยนะครับ มีมาตรฐานกว่าก้อนเดิมนะครับ ก้อนเดิมก้อนเก่า แล้วก็ ตัวประจุ แอมป์แบตเตอรี่ก็เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประมาณ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แต่ปัญหาคือมันมี สามขั้วนะครับ ของเดิมมีสองขั้วนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับ ว่า จะต้องแก้ไขยังไงครับ ก่อนอื่นเราก็ จะต้องแกะเทปกาวบนหัวนะครับ ส่วนที่เป็น เมนบอร์ดนะครับ เป็นวงจร สายนะครับ เอาแกะออกเลยนะครับ เทปสีดำ เราจะไม่ใช้แผงวงจร ตัวใหม่นะครับ ที่มากับเครื่องนะครับ เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่า ระบบไฟมันไม่เหมือนกันนะครับ เราจะใช้แผงตัวเดิม ที่มากับเครื่องนะครับ เราจะถอดตัวนี้ออกนะครับ เพื่อให้ค่าไฟไม่เพี้ยนนะ ได้กระแสไฟ เท่าเดิมนะครับ ค่อยๆแกะออกนะครับ ระวัง อย่าพลาดนะครับ ไปโดนให้มันช็อตนะครับ เพราะถ้าช็อตขึ้นมาก็ จบเลยครับ ไม่สามารถ แปลงได้นะครับ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆแกะออกเรื่อยๆนะ ปกติส่วนใหญ่ที่ เรา ดัดแปลงแบตเตอรี่กันนะครับ เราก็จะไปให้ ร้านที่เขาขายส่งแบตเตอรี่นะครับ เขาห่อให้ใหม่นะครับ ซึ่งมันจะเป็นก้อนที่เล็กๆนะครับ แล้วก็ ห่อด้วยฟองน้ำให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ อันนั้นก็จะทำให้ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่มัน ไม่เต็มที่นะครับ เก็บประจุได้น้อยนะ เนื่องจากก้อนมันเล็กนะครับ แต่อันนี้ไซส์มันจะที่เราได้มาก็จะใหญ่กว่าของเดิมด้วยซ้ำนะครับ ใหญ่กว่าของเดิมแต่ว่าเครื่อง เครื่องมันมีพื้นที่ที่จะให้เรา สามารถวางแบตเตอรี่ ก้อนใหม่นะที่ไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะครับ วางลงไป ได้นะครับ จุดที่วงไว้เมื่อกี้เป็นตำแหน่งของขั้วบวกลบนะครับ ที่เรา ควรเอาปากกามา mark ไว้นะครับ mark ขั้วไว้นะครับ หลังจากที่เราถอดแผงมันออกเราจะได้ไม่ลืมว่า ฝั่งไหนบวกฝั่งไหนลบนะครับ โดยไม่ต้องใช้มิเตอร์วัดก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะบอกนะครับบวกลบนะครับ เราก็จะถอด ขั้วด้านบนนะครับ มาใส่ตัวใหม่ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ตำแหน่งที่วางขั้วแบตเตอรี่ได้นะครับ ซึ่งสามารถที่ขยับให้ตรง กับก้อนใหม่ได้นะครับ ถึงว่าขั้วมันจะไม่ตรงกัน เราก็สามารถขยับซ้ายขวา ให้มัน balance นะ อยู่ตรงกลางได้นะครับ อันนี้เราจะใช้ความร้อนประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ เสริมตะกั่วฮะเข้าไปนะครับ ให้ ละลายให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้ บอร์ดมันพองหรือเสียหายนะ ใช้ตะกั่ว ปัดกีลงไปด้วยนะครับ จะได้หลุดออกมา ได้ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ ยังไม่หายร้อนนะครับ บีบกลับไปติดเหมือนเดิม อ่าเราจะเอาอีกฝั่งออกนะครับ ไอตัวเมนบอร์ดตัวนี้เราจะ ใช้ตัวนี้ครับ เป็นตัวเก่านะครับ เป็นตัวเก่า แบตตัวนี้เราก็ไม่ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวใหม่ครับตัวนี้ เดี๋ยวทำการถอดตัวใหม่ ก็ ทำเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนการถอด ตัวนี้เรา แผงตัวนี้เราจะไม่ใช้นะครับเราจะ ทิ้งเลยนะครับหรือว่าเก็บไว้ใช้กับ ที่ แผงมันคล้ายๆกันก็ได้นะครับ ความร้อน สี่ร้อยห้าสิบ นะ จี้แป๊บเดียวหลุดนะครับ ทีนี้ก็จะเอาแผงเดิมนะครับมาใส่แทนที่นะครับ ดูตำแหน่งขั้วบวกลบให้ดีนะครับอย่าพลาดนะครับถ้าพลาดก็ ไอ ซี ไหม้ก็จบเลยนะครับไม่สามารถใช้ได้เลย ทีนี้ก็จะหา ยากขึ้นแล้วครับทีนี้ แผงเก่ามันมีตำแหน่งให้วางขั้วได้ยาวนะครับขยับซ้ายขวาได้นะครับเราก็วาง ตำแหน่งให้ตรงนะครับแต่ขา แบตเตอรี่ใหม่มัน ไม่ตรงกันนะก็ ขยับได้นะครับ นี่ครับก็ให้อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ นี่ก็ปัดกีลงไป พยายามใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้บอร์ดพอง มาติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับขั้นตอนหลังจากนี้ก็ ง่ายๆแล้วนะครับก็จะเป็นการห่อกลับที่เดิมนะครับ
ก็
แต่
ไม่ได้จำเป็นที่ว่าต้องไป เปลี่ยนกฎหมายเพียงแต่ว่า เอ่อแต่ว่าในใน ความเห็นและแสดงความเห็นในที่เราอยู่ครับ ก็คือว่าที่เรา
<laughs>
พูด ความจริงพอเราเข้าสู่กระบวนการนี้มันจะต้องมีกระบวนการในเรื่องของการตรวจสอบ เรื่องของข้อมูลด้วยว่าอันเนี้ยมีพฤติกรรมพฤติการเป็นอย่างไรสภาพผิวพยานเป็นอย่างไรสภาพครอบครัวเป็นอย่างไรและพฤติการจะทำให้เรา การที่การศึกษา ข้อมูลที่สำคัญสำคัญประกอบเพื่อที่จะ ทีนี้ ทางกรมที่จะต้อง เอ่อใช้ สมมติว่า เอ่อ พอ เมื่อว่าอันนี้เป็นของที่เราทำการที่จะทำความรู้เลยไม่ใช่นะอาจจะต้องมีข้อมูลอื่นโอเค การทำ
<laughs>